เมื่อประวัติศาสตร์ของนิตยสารโชเน็นได้เคยบอกเราว่า ตัวละครที่ย้อนอดีตนั้นจะมีแค่ 2 อย่างหรือว่า 2 ตัวแปรที่จะเกิดขึ้น สิ่งนั้นเลยคือไม่เก่งขึ้นก็ตาย เพราะฉะนั้นแล้วในกรณีของทาคาบะที่ได้มีการย้อนอดีตมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 7 2 Channel และวันนี้ก็อยู่กับการวิเคราะห์มังงะ 241 กันเช่นเคยนะฮะ โดยที่มังงะในตอนนี้ทั้งตอนเนี่ยจะเป็นการพูดถึงประเด็นของฟูมิฮิโกะทาคาบะหรือตัวตลกทาคาบะนั่นเอง หนึ่งในอาคมที่อาจารย์คนเขียนอย่างเก๋ๆเคยอวยว่า แม่งเก่งเก่งเก่งจัดจัดเก่งกว่าอาคมโกโจกันเลยทีเดียว ซึ่งอย่างที่เราทราบกันนะฮะหลายๆการ์ตูนก็ทำเหมือนกัน เมื่ออาคมมันโกง สิ่งที่ต้อง nerf ไม่ใช่การ nerf อาคม นั่นคือการ nerf ผู้ใช้ และในตอนนี้ทาคาบะกำลังเผชิญหน้าอยู่กับปัญหาเดียวกันเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะฮะต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวเนาะเพราะว่าพูดถึงแต่ประเด็นทาคาบะเนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ยด้วยเนื้อหาของจำนวนตอนในตอนนี้เนี่ยที่ได้มีการปรากฏมาเนี่ยเราไม่สามารถวิเคราะห์อะไรได้มากกว่านี้แล้วจริงๆ และแถมมุกทาคาบะที่ได้มีการเล่นกันเนี่ยยังเป็นมุกของคนญี่ปุ่นอีกด้วย ดังนั้นแล้วคนไทยอย่างเราเนี่ยจะไปเข้าใจอะไรมันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะมาวิเคราะห์เท่าที่สามารถวิเคราะห์ได้กันแล้วกันมังงะในช่วงแรกได้มีการเปิดมาในตอนที่เพื่อนทาคาบะเนี่ยเขามา late ถูกไหมแต่ว่าใจความจริงๆแล้วเนี่ยมันแค่อยากให้เราโฟกัสคำพูดหนึ่งเว้ยคือเพื่อนทาคาบะเนี่ยเขาไปเที่ยวกินเหล้ามาเที่ยวผู้หญิงถูกปะแล้วพอกรณีนี้เนี่ยเขาก็เลยมาช้าในการซ้อมตัวทาคาบะเนี่ยก็เลยไม่พอใจเหมือนทาคาบะเนี่ยเขาเต็มที่มากๆแหละกับการเล่นตลกและแล้วนะฮะเขาสองคนเนี่ยก็ได้ทะเลาะกันเนี่ยด้วยคำพูดคำหนึ่งคือทาคาบะอิจฉาฉันใช่ไหมล่ะฉันมีสาวนี่หว่าแกไม่มีอ่ะโอ้โหสิ้นคำพูดนั้นทาคาบะคือซัดหน้าเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นคำ keyword และของมังงะ2ตอนก่อนเพื่อนทาคาบะที่โดนทาคาบะต่อยเนี่ยขณะตอนนั้นกำลังล้มลงเนี่ยได้พูดออกมาว่า เล่นตลกกับนายไปนะมันก็ไม่ตลกสักหน่อยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราไม่ตลกนะคนดูจะไปตลกเหี้ยอะไรกับเราล่ะคือคำพูดนี้เนี่ยโผล่มาในมังงะตอนก่อนไว้ก่อนย้อนอดีตมันเกิดขึ้นในตอนที่เคนจาคุเนี่ยกำลังได้ใจและทาคาบะเนี่ยกำลังเสีย self คือทาคาบะเนี่ยมันคิดว่าตัวเองเจ๋งตัวเองแน่ตัวเองตลกเว้ยแต่พอได้เจอเคนจาคุได้เจอของจริงอ่ะได้เจอศพบ้างอะไรบ้างความรู้สึกที่ว่าตลกจริงๆแม่งกลับไม่ตลกและก็ได้มีคำพูดเนี้ยของเพื่อนเขาเนี่ยแม่งได้กระแทกเข้ามาในหัวแล้วก็ได้กึกก้องว่าทำไมฉันถึงได้มาเป็นตลกอีกครั้งหนึ่งกันนะและคำว่าอีกครั้งหนึ่งในที่นี้เนี่ยเขากำลังสงสัยว่าและทำไมกูต้องมาเป็นตลกอีกครั้งหนึ่งกันวะเพราะว่าในช่วงมหาลัยเนี่ยเขาทะเลาะกับเพื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งเว้ยและในตอนนั้นเนี่ยเหมือนทุกอย่างมันจะแบบไม่ได้ไปได้สวยอะแทนที่แบบพอเราได้เจออะไรแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ควรจะเป็นตลกเลยอะถูกไหมแต่ว่าทาคาบะมันกลับเลือกเป็นตลกต่ออ่ะคือตรงนี้ละทาคาบะเนี่ยมาได้ถามตัวเองเว้ยและสุดท้ายทาคาบะเนี่ยก็ได้คำตอบสั้นๆง่ายๆเลยคือเขาเนี่ยทำเพื่อตัวเองเพราะว่าเขาเนี่ยมันยังติดกับคำพูดของเพื่อนเขาที่เพื่อนเขาเนี่ยเคยพูดกับเขาในอดีตมหาลัยคำพูดนี้เนี่ยมันยังคงหลอกหลอนอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเขาก็เลยคิดว่าการที่เขาเล่นตลกอยู่เนี่ยถึงแม้ว่าคนข้างหน้าจะไม่ตลกตัวเขานะฮะมันก็ยังเจ็บอยู่นะที่แบบเล่นมุกแล้วคนแม่งไม่ตลกอ่ะแม่งก็เจ็บอยู่แหละในฐานะอาชีพด้วยเนาะและคำพูดของเพื่อนเขาที่มันยังติดตาตึงดังนั้นแล้วทาคาบะก็เลยบอกว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งตัวเขาเลิกเล่นตลกนั่นหมายถึงว่า เขาไม่ต้องการจะเจ็บไปมากกว่านี้อีกแล้ว สรุปเลยคือทั้งหมดที่ได้มีการเกริ่นมาในอดีตทาคาบะนะฮะมันกำลังจะบอกแล้วว่าตัวของทาคาบะเองเนี่ยกำลังตั้งใจให้ทุกคนนั้นหัวเราะ แต่ว่าการที่ตัวเขาจะทำให้ผู้ชมหัวเราะได้เนี่ยมันต้องเริ่มจากการที่คนแสดงตลกเนี่ยมันแบบเล่นมุกไปด้วยแล้วก็ต้องรู้สึกยิ้มมีความสุขอะไรอย่างนั้นนะซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเองอาคมทาคาบะเองเนี่ยก็จะทำงาน เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าอาคมทาคาบะนั่นคือการเปลี่ยนเรื่องตลกให้กลายเป็นเรื่องจริง ดังนั้นแล้วถ้าเกิดทาคาบะยังคงไม่ยอมแพ้และทาคาบะยังคิดว่าเขาทำให้เคนจาคุนั้นหัวเราะให้ได้ นั่นแปลว่าตัวเขาเนี่ยต้องเริ่มจากการตลกก่อน และสุดท้ายนะฮะมังงะในหน้าท้ายจะเขียนไว้ว่า excited ที่หมายถึงแบบประมาณแนวตื่นเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นแล้วเนี่ยหน้าท้ายจะเป็นการ confirm เลยอย่างดีเลยว่านะตอนนี้อาคมทาคาบะได้กลับมาแล้ว การที่อาคมทาคาบะได้กลับมาเนี่ยไม่ว่าอีกฝ่ายจะแบบกางอาณาเขตหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยการโจมตีมันโดนอยู่แล้วนะ คุณต้องเข้าใจก่อน คือเอางี้ดีกว่าต่อให้เคนจาคุจะกางอาณาเขตหรือไม่กางอาณาเขตเนี่ยการโจมตีมีผลเท่ากัน นั่นคือการโจมตีโดนเป้าหมาย แต่ว่าในกรณีของทาคาบะเนี่ยคือทุกอย่างมันโดนหมด แต่เหมือนกับมีอะไรบางอย่างทำให้การโจมตีพวกนั้นไม่ได้ผลนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดถามว่ามันมีโอกาสไหมที่เคนจาคุจะกางอาณาเขต มันก็มีโอกาสอยู่นะฮะที่เขาเนี่ยจะเลือกในการกางอาณาเขต แต่ว่าการจะกางอาณาเขตใส่ทาคาบะเนี่ยผลลัพธ์มันน่าจะเหมือนเดิมนะ ส่วนตัวผมมองอย่างนั้นเว้ย เพราะว่าผลลัพธ์เลยคือการโจมตีแบบ 100%ถูกปะการกางอาณาเขตอะคือณตอนนี้นะมันก็โจมตีโดนทาคาบะ 100%อยู่แล้ว แต่การโจมตีนั้นเนี่ยเหมือนกับทำให้การโจมตีไม่ได้ผลมันแค่นั้นนะฮะต้องแยกแยะก่อน ดังนั้นแล้วถ้าเกิดถามผมว่าเคนจาคุจะสามารถทำอะไรในการจัดการทาคาบะได้บ้างนะตอนนี้ที่ผมนึกออกเนี่ยก็จะมีแค่วิธีเดียวนั่นแหละ นั่นก็คือการทำเหมือนกับมังงะในตอนก่อนทำให้ตัวของทาคาบะเนี่ยเสีย self ในตัวเอง ไม่ว่าทาคาบะจะเล่นมุก ยิงมุก หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหักหน้าแม่งให้หมด พอเป็นแบบนี้ปุ๊บทาคาบะมันก็แบบถอดใจไปเองอะ่ะซึ่งเมื่อไรก็ตามที่ทาคาบะนั้นถอดใจเท่ากับว่าการต่อสู้ในครั้งนี้นั้นทาคาบะได้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้แล้ว และมีบางคนถามเข้ามานะฮะพี่คิดว่ายูตะจะเข้ามาช่วยไหมครับ อันนี้พูดตามตรงเลยนะฮะว่าการที่ยูตะจะเข้ามาเนี่ยตัวเคนจาคุต้องสามารถสัมผัสได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไรก็ตามที่เขตชินจูกุที่เคนจาคุได้มีการปล่อยวิญญาณคำสาปปูเสฉวนไปเนี่ยไอ้วิญญาณคำสาปพวกนั้นที่สามารถวัดพลังงานคำสาปได้เนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ว่าพลังงานคำสาปคำสาปหนึ่งนะฮะมันหายไปแบบจากชินจูกุเลยอะแล้วอยู่มาโผล่อิวาเตะอะไรเงี้ยมันก็แบบเดาได้ไม่ยากอะว่าคนที่ได้ปรากฏมาน่าจะเป็นใครเนาะนั่นก็คือโคสึยูตะนั่นแหละชายหมายเลข2นะตอนนี้ การที่ยูตะจะออกมาช่วยโดยที่เคนจาคุไม่รู้ตัวเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่มันยากมากจริงคือถ้าเกิดจะแบบโผล่ไปโผล่มาด้วยพลังอาคมอุยอุยเนี่ยไอการเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมอันนี้เป็นไปได้นะฮะก็คือใช้การเคลื่อนย้ายของอุยอุยในการช่วยเหลือ ก็คือแวบเดียวอะฮะแป๊บเดียวก็จะโผล่มาที่อิวาเตะเลย แต่ว่าคุณอย่าลืมนะว่าวิญญาณคำสาปปูเสฉวนเนี่ยมันไม่ได้วัดแค่พลังงานคำสาปมันส่งภาพการมองเห็นไปด้วย เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีทางแน่ๆที่ยูตะจะโผล่มาและแบบอยู่ๆเคนจาคุเนี่ยจะไม่สามารถสัมผัสได้ ยกเว้นแต่เคนจาคุเนี่ยมันกำลังตึงอยู่กับการต่อสู้ตัวตึงนั่นก็คือการต่อสู้ทาคาบะนั่นแหละแต่เหมือนข้อนี้เนี่ยจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าต่อให้ตายจริงๆเนี่ยทาคาบะไม่กะเอาถึงชีวิตแน่ๆนะอย่างมากสุดเนี่ยมันเห็นคุยกันถูกคอเนี่ยมันอาจจะแค่โจมตีสาหัสหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคุณอย่าเพิ่งคิดไปไกลคิดว่าแบบนี้ทาคาบะกำลังได้เปรียบผมไม่คิดอย่างนั้นคือผมก็ไม่ได้มองว่าการต่อสู้คู่นี้มันจะจบง่ายถึงขนาดที่ว่านางฟ้าเสนอชื่อทาคาบะไปเนี่ยและหลายคนกำลังตกใจอ่ะนั่นเท่ากับว่าการที่นางฟ้าได้แบบเป็นคนแบบสั่งการเองอ่ะสายตาค่อนข้างเฉียบคมเลยแหละคงไม่ได้กะโหลกกะลาเหมือนกับยูจิคุณลองคิดดูดิถ้าเกิดเป็นยูจิวางแผนการอ่ะก็คือเละเทะนะฮะบุกน้ำลุยไฟบุกอย่างเดียวแต่ว่าในกรณีนี้นะนางฟ้าเป็นคนวางแผนซึ่งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะตอนนี้เนี่ยต้องพยายามในการลุมจัดการสุคุนะอยู่ถูกไหมดังนั้นแล้วระหว่างนี้เนี่ยก็เลยกะซุ่มโจมตีซึ่งซุ่มโจมตีเคนจาคุด้วยการใช้ทาคาบะอันนี้เป็นความคิดที่มันตะแง่งตะแง่งหน่อยนะทำไมใช้ทาคาบะและจากมังงะตอนที่241เนี่ยทาคาบะปรากฏมาในมังงะตอนที่3แล้วด้วยดังนั้นแล้วเนี่ยมังงะในตอนหน้าถามว่าการต่อสู้จบหรือยังก็ยังดังนั้นแล้วบทบาททาคาบะเนี่ยจะไม่ได้โผล่มาแค่มังงะ1ตอน2ตอนหรือว่า3ตอนแต่ว่า4ตอนขึ้นไปแน่นอนมีใครเป็นเมนทาคาบะบ้างไหมครับผมว่าใครเป็นเมนทาคาบะเวลาคุยกับเพื่อนนี่คือเพื่อนคงมองหน้าแบบเฮ้ยเฮียมึงว่าเนี่ยต่อสู้กับสุคุนะมึงเชียร์ใครมาอะไรเงี้ยอ๋อเชียร์ทนายอ่ะกูเชียร์ทนายไอ้กูเชียร์ยูจิขณะที่เพื่อนกำลังเมามันเลยนะฮะเรื่องพลังใหม่ของยูจิหรือทนายจากการอาณาเขตและคือคุณเมนทาคาบะเนี่ยคุณเดินไปคุยกับเพื่อนเลยไม่ว่ะกูว่าทาคาบะแน่นอนเลยว่ะเอาจริงนะพูดคำนี้ไปนี่คือเหวอกันหมดอะอย่างฮาคาริคุซากาเบะและก็ยูตะ3คนนี้ยังงงเลยแบบฮะส่งไอตัวตลกหน้าโง่ไปนั่นนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจะเป็นเมนทาคาบะได้เนี่ยคิดไม่ออกเลยว่าในหัวต้องคิดอะไรอยู่โอเคนะฮะคลิปสั้นนิดหนึ่งแล้วไว้เจอกันนะผมกับมังงะในตอนอื่นเรื่องการวิเคราะห์บ๊ายบายครับสวัสดีครับ